โอเคครับผมมาลุยกันครับ คราวนี้ episode ที่ 3 นะฮะ 10 กลยุทธ์ลดน้ำหนักปี 2024 นะครับ ก็ episode ที่ 3 นี่ก็ ต้องบอกเลยว่าเป็น episode จบแล้วนะครับ จบแล้วนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ดูนะครับ episode 1 2 นะครับ ท่านไปตามดูได้นะฮะ ไม่ว่าจะใน TikTok ใน Dr. Top Channel ใน Facebook นะครับ Dr. Top นะครับ สุขภาพดีชีวิตดีแน่นอนนะครับ ขอ recap นิดนึงนะครับ ย้อนทวนนิดนึงนะครับ 6 ข้อแรกมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมี 4 ข้อข้อ 7 ถึงข้อ 10 นะครับ 6 ข้อแรกตัดหวานน้ำตาล เครื่องดื่มที่มีน้ำตาลนะครับ ที่เขาเรียกว่า liquid calorie นะครับ อันที่ 2 คือทำ IF นะครับ คุมมื้ออาหารแนะนำ 16/8 ข้อที่ 3 กิน low carb น้อยกว่า 150 กรัมต่อวัน ข้อที่ 4 เพิ่มไขมันดี ลดไขมันทรานส์ข้อที่ 5 เพิ่มการบริโภคไฟเบอร์ข้อที่ 6 นะครับ ทานโปรตีนให้พอดีนะครับ เน้นโปรตีนจากธรรมชาติเป็นหลักนะครับ ปรุงอาหารแบบนึ่งอบตุ๋นจี่ไฟเบานะครับ เลือกทั้งโปรตีนจากพืชทั้งสัตว์ผสมผสานกันได้นะครับ นี่คือ 6 ข้อแรก ซึ่ง จริงๆ แล้วมีรายละเอียดที่ผมสอนไว้เยอะมากกว่านี้ ท่านก็ตามไปดูเอาเองแล้วกันนะครับ อันนี้มาต่อกันข้อที่ 7 ครับ ข้อที่ 7 เนี่ยก็ถือว่าสำคัญมากๆ ถ้าเกิดใครทำ6ข้อมาดี แต่ข้อที่ 7ทำไม่ดีก็ผลลดลง 50% นั่นก็คือลดนะครับอาหารแปรรูปนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าสมมุติเราเข้าร้านสะดวกซื้อนะครับ 90% ในนั้นเป็นอาหารแปรรูป 99 เลย ดังนั้นเนี่ยน้อยมาก สมมุติว่าเอาเข้า 7-Eleven นะครับ อาหารที่ผมแนะนำเนี่ยไข่ต้ม นะครับ ไข่ตุ๋นนะครับ ไข่ออนเซนนะครับ แล้วก็พวกผลไม้ต่างๆ โอเคอยู่นะครับ มันก็มีมันหวงมันหวานอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็มองดูอ่ะ อันเนี้ยคืออาหาร เขาเรียกว่าโอเค แต่ถ้าเกิดเป็น processed นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้กรอกแฮมเบคอนนะครับ หรือว่าอาหารพวกขนมปังปิ้ง ขนมปังที่มันใส่หีบห่อหรือว่าใส่ถุงที่แพ็กเกจดีๆ หรือว่าพวกมันฝรั่ง potato chip อะไรทั้งหลายอย่างเนี่ยนะครับ ผมว่าก็ต้องลดลง มันเป็นอาหารแปรรูป ถามว่าทำไมเขาต้องแปรรูปหนึ่งคือ ส่งสะดวกเก็บง่าย เติมน้ำตาลอาหารอร่อยนะครับ โดยเฉพาะ High Fructose Corn Syrup อันตรายมากๆนะครับ ยิ่งกินยิ่งหวาน น้ำตาลเกาะตับกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ไขมันเต็มตับหมดนะครับ ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ถามว่า 7-Eleven ผมเข้าไหม ผมก็เข้าฮะ ผมก็ซื้อของพวกนี้แหละ ของเขาก็ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพียงแต่ว่าไอ้บางอย่างมันเป็น processed food อ่ะ คนอื่นเลือกก็เลือกไปท่านก็ไม่ต้องเลือก โอเคปะตรงไปตรงมานะครับตรงไปตรงมานะครับ ก็ทุกที่แหละฮะ มันมีทั้งของดีทั้งของไม่ดีอ่ะมันอยู่ที่ท่านจะเลือกทานอะไร มันก็อยู่ที่มือของท่าน อยู่ที่วิจารณญาณ อยู่ที่ความคิด อยู่ที่ mindset ของท่าน เพราะว่าสุดท้ายชีวิตของท่านมันก็ขึ้นกับ mindset ของท่าน <laughs> Mindset ท่านเป็นยังไงชีวิตท่านเป็นอย่างนั้น mindset ท่านดีหุ่นดีสุขภาพดีตลอดชีวิตไม่เป็นที่พึ่งพาคนอื่นไม่ใช่ไม่เป็นภาระคนอื่นเป็นที่พึ่งพาให้คนอื่นเนี่ยชีวิตท่านก็ดีแต่ท่านบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรปล่อยมันเดี๋ยวให้หมอช่วยดูแลให้รักษายาดีท่านก็มีชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลก็ตามสะดวก ไม่ได้มีใครจะห้ามท่าน <laughs> ใช่ไหมเราก็ชีวิตดีเราก็ต้องปรับปรุงตัวของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นอาหารแปรรูปแป้งแปรรูปนะครับก็ต้องระมัดระวังให้เน้นอาหารธรรมชาติเป็นหลักนะครับอาหารธรรมชาติดูยังไงถ้าเห็นไก่เป็นไก่เห็นเป็ดเป็นเป็ดเห็นหมูเป็นหมูเห็นปลาเป็นปลาอย่างเงี้ยธรรมชาติเห็นผลไม้ชิ้นนี้เป็นลูกเป็นผลอย่างนี้ธรรมชาติแต่ถ้าแปรรูปมาคั้นผลไม้มาเป็นน้ำนะครับเนื้อสัตว์บดมาใส่กล่องใส่หีบใส่ห่อดูแล้วเฮ้ยมันเกิดมาจากอะไรแป้งเอยอะไรเอยทำมาเป็นซีเรียลโอ้อย่างนี้คือโคตรแย่นะครับคือไม่รู้ว่าต้นกำเนิดมันคืออะไรแบบนี้ไม่โอเคอย่างเงี้ยเขาเรียกอาหารแปรรูปนะครับโดยเฉพาะแป้งแปรรูปนะครับไม่ว่าจะเป็น potato chip ไม่ว่าจะเป็นซีเรียลไม่ว่าจะเป็นปาท่องโก๋ทอด พวกนี้มันอันตรายนะครับซึ่งอาหารธรรมชาติมันมีเยอะแยะเพียงแต่ว่า มันไม่ได้สะดวกในการขายเพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าร้านสะดวกซื้อเรามักจะไม่เจอมันเป็นเรื่องปกติแต่มันจะขายอยู่ที่ไหนอาหารธรรมชาติขายอยู่ที่ตลาดฮะ <laughs> ตลาดสดอะตามชื่อเลยนะครับมันก็อย่างนั้นน่ะแต่ถ้าเดี๋ยวนี้เราก็ซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะไม่ว่าจะร้านไหนก็ตามท่านก็ลองไปเลือกหาเลือกใช้เอาดูนะครับก็แนะนำฮะถ้าเกิดเราอยากจะมีชีวิตใหม่เราอาจจะต้องลองทำอาหารทานเองสักวันละครั้งไหมนะฮะหรือว่าสัปดาห์ละครั้งในการเตรียมสลัดสัก7กล่องนะครับหรือว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพสัก7กล่องนะครับก็ ในวันหนึ่งอะถ้าท่านทาน 2-3 มื้ออย่างน้อยมื้อหนึ่งขอให้เป็น perfect meal อ่ะให้มันเป็นอาหารที่ดีต่อชีวิตเนี่ยแล้วอาหารแปรรูปต่ำๆเป็นอาหารธรรมชาติเยอะๆปรุงแต่งน้อยๆแค่นี้ชีวิตท่านก็ดีแล้วนะครับ มาต่อกันนะครับข้อที่8นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจัดลำดับการกินครับ อันนี้ผมเรียกว่า preloading technique นะครับ preloading technique preloading technique เนี่ยจะทำให้ท่านนะครับ1คือได้รับสารอาหารที่ดีไปก่อนนะครับสุดท้ายคือเวลาท่านทานน้ำตาลนะครับอินซูลินจะไม่สวิงมากแล้วได้รับน้ำตาลน้อยกว่าที่ควรจะได้รับก็คือสูตรโกงนิดหนึ่งนะครับแนะนำอย่างนี้ฮะ15 นาที นะครับก่อนอาหาร มื้อหลักนะครับ น้ำ1แก้ว นะครับบวกสลัดผัก นะครับ1จานนะครับ ผักต้องมาจานใหญ่ๆเลยกินก่อนเลยนะครับ 50% ของมื้ออาหารความอิ่มผักเติมผลไม้หวานน้อยต้นมื้อกินผลไม้ได้แต่ต้องเป็นผลไม้หวานน้อยเพราะว่าถ้าหวานมากน้ำตาลมันพุ่งเข้าไปเลยไม่เอาแต่ถ้าแนะนำคือสลัดผักใบเขียวเติมพวกผลไม้พวกเบอร์รี่อะไรเงี้ยได้นิดหน่อยนะครับหรือผลไม้หวานน้อยอย่างนี้ได้นิดหน่อยแต่อย่าไปเติมมะม่วงอย่างนี้ไม่ได้เติมทุเรียนอย่างนี้ไม่เอานะครับ เสร็จแล้วนะครับ อาหารที่ทานนะครับให้เริ่มต้นด้วยโปรตีน บวกไขมันดีนะครับไขมันดีถ้าเป็นถั่วเนี่ยหรืออะโวคาโดท่านอาจจะเติมไปในช่วงสลัดผักในช่วงจานแรกก่อนก็ได้ตามด้วยโปรตีนนะครับพอท่านเริ่มอิ่มจนอิ่มสุดๆแล้วเนี่ยนะฮะให้ท่านเติมคาร์โบไฮเดรตนะครับซึ่งเติมคาร์โบไฮเดรตถ้าอาจจะเป็นข้าวกับข้าวเล็กน้อยทำให้เรารู้สึกว่าได้กินข้าวสัก ครึ่งทัพพี1ทัพพีก็ได้หรืออาจจะเป็นกินมันหวานญี่ปุ่นซึ่งผมก็ชอบนะฮะผมก็ทานนะครับ พอสุดท้ายปุ๊บถ้าอยากกินขนมหวานให้จบทุกอย่างจนอิ่มก่อนแล้วให้ทานขนมหวาน นะครับหรือว่าให้ทานผลไม้หวานอย่างนี้โอเคนะครับนี่เขาเรียก preloading technique ก็ทานตาม step นี้นะครับแต่ถ้าท่านไม่หิวแล้วนะครับกินข้าวไม่ต้องกินหวานก็ได้นะครับสันดานก็คนดีปกตินี่แหละฮะไม่ได้มีสันดานไม่ดีตรงไหนนะฮะกินข้าวแล้วก็ไม่กินหวานนะกินข้าวเสร็จจบด้วยกาแฟดำนะครับจบด้วยชาเขียวร้อนจบด้วยชาเขียวเย็นที่ไม่เติมน้ำตาลจบด้วยชาฝรั่งนะครับชาดำชาจีนที่ไม่เติมนมไม่เติมน้ำตาลผู้ดีเหมือนกันไม่จำเป็นต้องกินหวานและเป็นผู้ดีแบบหุ่นดีด้วยนะครับ มาต่อข้อ9ครับ ดื่มน้ำบวกนอนนะฮะ ทำมาทุกข้อ8ข้อดีหมดนอนไม่ดีนะครับที่ทำมา เหลือ 30% เพราะว่าการนอนดีเนี่ยนะครับจะทำให้ฮอร์โมนทุกอย่างเราดี นะครับฮอร์โมนทุกอย่างดีระบบเผาผลาญดีไม่ว่าจะเป็นอินซูลินไม่ว่าจะเป็นคอร์ติซอลไม่ว่าจะเป็น growth hormone ไม่ว่า ghrelin ไม่ว่าเลปตินฮอร์โมนพวกนี้มันจะผสมผสานทำให้ร่างกายเราออกมามีสุขภาพดีเพราะนั้นการนอนที่ดีครับ พูดทุกครั้งฮะ 4 ทุ่ม ถึง 6 โมงเช้า เวลานี้ดีที่สุดบางคนบอกโอ๊ยมันลำบาก เข้าใจแต่ถ้าทำเวลานี้ได้จะดีที่สุดถ้าลำบากปรับเปลี่ยนบวกลบ1บวกลบ2เช่น4ทุ่มเป็น5ทุ่มเป็นเที่ยงคืนไม่เกินนี้6โมงเช้านะครับ7โมงเช้า8โมงเช้าไม่เกินเวลานี้บวกลบบวกลบนิดหน่อยมันก็ยังดีแต่ไม่ใช่นอนตี 2ตื่นเที่ยงอย่างนี้ไม่ดีไม่ได้เรื่องนะครับไม่โอเคนะครับไม่โอเคกับร่างกายมันอาจจะโอเคกับการงานนะแต่มันไม่โอเคกับร่างกายแต่ว่ามันก็ต้องดีที่สุดในจุดที่เราอยู่ถ้าเกิดตอนนี้เราทำงานแล้วแบบโอ้โหไม่มีอันจะกินเลยคือมันก็ต้องทำงานก่อนเพราะว่าไม่งั้นมันหาซื้อของมากินไม่ได้นะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ต้องปรับให้มันเปลี่ยนกับเข้ากับไลฟ์สไตล์หรือว่าเราอยู่กะอยู่เวรนะครับก็ถ้าเกิด7วันทำได้สัก 4-5 วันก็ถือว่าดีแล้วอีก2วันก็หยวนๆไปข้อสอบแบบมันก็ทำไม่ได้เต็มหรอกอย่าไปคิดมากนะครับเอาล่ะนะครับส่วนการดื่มน้ำนะครับอย่างน้อยก็ 2-3 ลิตรต่อวันผมแนะนำเลยใครทำ IF อยู่3ลิตรต่อวันผสมเกลือชมพูผสม ACV นะครับผมก็เลือกไว้ให้แล้วท่านก็กดเข้าไปดู superfood ต่างๆที่ผมเลือกไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น ACV ไม่ว่าจะเป็นชาเขียวไม่ว่าจะเป็น cacao สกัดเย็นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอ่ะนะครับผมก็เลือกยี่ห้อที่มันใช้ได้รีวิวดีคุ้มค่าคุ้มราคาไม่จำเป็นต้องแพงสุดคือแพงมันดีอยู่แล้วแต่บางอย่างไม่แพงมันก็โอเคท่านก็กดโปรไฟล์ไปดูแล้วกันไม่ใช่ของผมนะ แค่ลองแล้วมันดีหรือว่าดูแล้วรีวิวมันใช้ได้แล้วก็เลือกมาใช้เองก็ถือว่าเฮ้ยมันโอเคมัน happy มันคุ้มค่านะก็ลองไปเลือกดูเองแล้วกันนะครับ เอาละนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือคาเฟอีนนะครับแนะนำว่าหลัง 15 นาฬิกาไม่เอานะเพราะว่ามันจะทำให้ท่านนอนไม่ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นชามัทฉะชาเขียวก็คาเฟอีนมีนะก็ต้องระวังนะครับหรือว่ากาแฟดำนะครับก็หลัง 3 โมงเย็นถ้าใคร sense มากๆเนี่ยขนาดช็อกโกแลตนะครับหรือ dark chocolate หรือว่า cacao หรือโกโก้เนี่ยก็มีคาเฟอีนอยู่ก็หลัง 15 นาฬิกาก็ไม่เอานะครับ เป็นต้นนะครับ ข้อที่ 10 ครับอันนี้นะครับสำคัญมากนะครับสำคัญมากนะครับนั่นคือการเคลื่อนไหว นะครับบวกนะครับเขียนความก้าวหน้านะครับ บันทึกความก้าวหน้านะครับเคลื่อนไหวหมายความว่าอะไรคือผมอยากให้ท่านมีการเคลื่อนไหวอย่างน้อย 8,900 ต่อวันนะครับท่านไม่ต้องออกกำลังกายเลยก็ได้การออกกำลังกายดีมากต้องฟังนี้ก่อนแล้วผมแนะนำให้ออกแต่ถ้าท่านไม่มีเวลาผมขอให้ท่านเดิน 8,900 ต่อวันถ้าให้ดีไปจนถึง 12,900 ต่อวันนะครับแต่ถ้าสมมุติว่ามีออกกำลังกายด้วยยิ่งดีนะครับท่านออกเน้น weight training นะครับแล้วก็ cardio เสริมบ้างนิดหน่อยนะครับจะได้เพิ่มมวลกล้ามเนื้อระบบเผาผลาญท่านจะดีขึ้นในระยะยาวนะครับส่วนเรื่องบันทึกความก้าวหน้านะครับอย่าลืมนะครับท่านสำเร็จอะไรท่านเขียนออกมาท่านพิมพ์ออกมาใต้เมนต์นี้ก็ได้หรือพิมพ์บอกก็ได้หรือว่าเล่าเรื่องชีวิตดีๆให้คนที่เรารักฟังให้คนที่เราห่วงใยฟังหรือว่า บันทึกความก้าวหน้าไว้อ่านเองก็ได้ทุกครั้งที่เราเห็นความก้าวหน้าเราจะพร้อมเดินไปเรื่อยๆผมแนะนำให้ท่านบันทึกความก้าวหน้าทุกสัปดาห์นะครับเขียนสั้นๆ 2-3 บรรทัดก็ได้นะครับว่าท่านมีอะไรดีขึ้นบ้างนะครับท่านมีอะไรปรับปรุงขึ้นบ้างนิสัยใหม่ท่านดีขึ้นยังไงน้ำหนักท่านเป็นยังไงรอบเอวท่านเป็นยังไงนะครับสัปดาห์ละครั้งนะครับชั่งน้ำหนักนะครับก็สัปดาห์ละ 1-2 ครั้งก็ได้หรือจะชั่งทุกวันตอนเช้าก็ได้แต่ว่าอย่าไปซีเรียสกับน้ำหนักมากโดยเฉพาะคุณผู้หญิงมันจะสวิงไปสวิงมา โอเคครับและนี่ก็เป็น10ข้อนะครับ recap นิดนึงนะข้อแรกนะครับ ตัดหวานตัดน้ำตาลนะครับตัดเครื่องดื่มหวานทำ IF กิน low carb เพิ่มไขมันดีเพิ่มไฟเบอร์นะครับทานโปรตีนพอดีลดอาหารแปรรูปแป้งแปรรูปลำดับการทานอาหาร preloading เทคนิคดื่มน้ำเยอะๆนอนให้ถูกต้องเคลื่อนไหวให้ดีแล้วก็อย่าลืมบันทึกความก้าวหน้าของตัวเองนะครับก็ปีนี้นะครับเข้าสู่ปีใหม่ 2024 นะฮะมันคือเวลาที่แบบผมคิดว่ามันยอดเยี่ยมนะในการที่ท่านจะสร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของท่านเนี่ยนะฮะคือต้องบอกเงี้ยว่าทุกคนนะครับไม่ว่าจะยากดีมีจนเก่งร่ำรวยยากจนนะฮะสุขภาพท่านต้องซื้อหาด้วยตัวเองนะฮะเงินมันซื้อไม่ได้แต่ว่าโอเคเงินมันซื้อเวลาได้บางอย่างนะฮะแต่สุขภาพยังไงก็ตามท่านต้องทำด้วยตัวเองนะฮะก็เริ่มต้นทีละนิดทีละหน่อยนะฮะทำได้เท่าไหร่ทำได้เท่านั้นดีที่สุดในจุดที่ท่านทำได้นะฮะแล้วก็เปลี่ยนทุกวันของท่านให้มันเป็นวันที่ดีขึ้นอ่ะวันละเล็กวันละน้อยครบ1ปีเดี๋ยวมันโคตรดีเองเชื่อผมนะฮะแล้วผมก็ขอให้ปี 2024 เนี่ยเป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับทุกๆท่านนะครับดีขึ้นวันละนิดดีขึ้นทุกๆวันและถ้ามีคนทำได้ท่านทำได้แน่นอนแล้วมาเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย